สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับพวกเรานะครับวิน Challenger นะครับ วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ของ ผู้สนับสนุนของเรานะ War ox ได้ส่งเจ้าตัวไฟฉายติดปืนสั้นนะอันนี้เราขอเรียกศัพท์แบบตรงตัวของเขาเลยแล้วกันนะไวดิ V A I
เออไวไวดิเร็ว
D E ไวดิ
เออไวดิไวดิเร็วไวเลยไวเลย
เออ ไวดิอ่ะเร็วไวไว
ไปเร็ว
อ่ะโอเคเรามาเปิดกล่องกัน เรามาเปิดเจ้าตัวไวดิกันมา เมื่อเราเปิดมาเนาะในกล่องเขาก็จะบุโฟมมาอย่างดีตัวเจ้าไวดิ หนึ่งตัวนะ
ไฟฉายแหละเรียกงั้น
อ่าโอเคงั้นอ่างั้นเรียก
ไฟฉาย
งั้นเรียกเป็นไฟฉายแล้วกันนะเรียกเป็นไฟฉายแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมของเขาเนาะซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวเรามาวิจัยอีกทีมีประแจหกเหลี่ยมแล้วก็มีตัวคิดว่าน่าจะเป็นตัวคั่นคั่นตัวล็อกตัวล็อกตรงคางปืนเนาะตัวที่ชาร์จแบตอันเนี้ยห้ามหายหายปุ๊บไฟฉายตัวนี้ก็ชาร์จไม่ได้เลยคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นหัวชาร์จที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา รูปทรงหน้าตาของมันก็เล็กกระทัดรัดดีบอกเลย danger ประมาณว่าไม่ควรส่องใส่ตาเนาะอารมณ์คือมันมันอันตรายต่อดวงตาเขามีบอกเลย High output เนี่ยห้าร้อยลูเมน mid ก็คือกลางอะเนาะ mid ที่แปลว่ากลาง output สองร้อยลูเมนแล้วก็ low output สี่สิบลูเมนอ๋ออีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าไอ้เจ้าไฟฉายตัวนี้เนี่ยนะมันเหมาะสำหรับปืนที่เป็นประเภท compact เหมาะสำหรับปืนทรง compact เพราะว่าตัวเขาเล็กนะเนาะอารมณ์คือจะต้องใส่กับตัว compact อย่างนี้หรือตัว sub compact มันจะเป็นประมาณนี้เขาบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเนาะ specification ของเขาเนี่ยแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย run time เนี่ยเปิด high ห้าร้อยลูเมนเนี่ยปึ้งเนี่ยมันจะอยู่ได้สิบนาทีเปิดสองร้อยลูเมนก็คือเปิดระดับ mid medium อะเนาะนี่ในนี้เขาเขียน medium จะอยู่ได้สามสิบห้านาทีถ้าเปิดระดับ low ที่สุดเขาเขียนว่า สี่จุดห้า ชั่วโมงไม่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมทำไมมันเยอะจังวะ สี่จุดห้า ชั่วโมงเชียวนะ แต่ใครจะบ้าเปิดอย่าง สี่จุดห้า ชั่วโมง คงไม่น่ามีแล้วมั้งในไดอะแกรมของเขาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์สี่ชิ้นเหรอเท่าที่ผมเห็นมันมีแค่สองชิ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสี่ชิ้นยังไงมันจะมีแค่สองชิ้นแต่ในไดอะแกรมเนาะมันฟ้องสี่ชิ้นความหมายของสี่ชิ้นก็คือว่าเราก็แค่กลับทางของมันเนาะถ้าเกิดว่าใส่ด้านนี้แล้วไม่เข้าล็อกคุณก็หันมาเป็นด้านนี้ให้มันเข้าล็อกของมันอ่าอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็หันให้มันเข้าล็อกอีกตัวหนึ่งในไดอะแกรมมันเลยฟ้องเป็นสี่ชิ้นแต่จริงๆแล้วมันแค่สองชิ้นเนาะใน manual เนี่ยเขาก็จะบอกในเรื่องของการ charging เราก็เอาสายที่เขาให้มาเสียบกับอะแดปเตอร์แล้วก็จิ้มกับไฟบ้านเราได้เลยอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ห้าโวลต์เนาะอะแดปเตอร์มือถือทั่วไปเราก็เอาด้านที่เป็นหัวเสียบของเขาเนี่ยจิ้มลงไปไอ้ตัวตัวเนี้ยคุณไม่ต้องไปอะไรมันมากมันเป็นแม่เหล็กเนาะมันสามารถดูดได้เลยนี่ผมเอาแม่เหล็กแล้วคุณดูนะมันจะมีไฟตรงนี้แต่ตอนนี้ไฟยังไม่ขึ้น อ่าคุณเห็นไฟสีแดงไหมจากศูนย์ถึงยี่สิบห้าเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแสดงว่าแบตเตอรี่ตอนนี้ในนี้มันจะอยู่สักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่ามันเลยไปแล้วยี่สิบห้าไปจนถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยไฟตรงเนี้ยมันคงจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะเนาะแล้วหลังจากนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเจ็ดสิบห้าเป็นต้นไปอ่ะมันจะเป็นสีเขียว อ่าประมาณนี้เนาะ เราก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเอกของเราเนาะงานนี้ก็เป็นปืนของนายช่างเองเอามาแต่งองค์ทรงเครื่องโดยติดไฟฉายเจ้าตัวไว้ดิเออลงไปในตัวปืนกระบอกนี้พร้อมกับดอทสวยๆรูปทรงหน้าตาก็จะประมาณนี้เป็นตัวอย่างและแนวทางในการแต่งเนาะหรือจะซื้อมาติดตั้งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไฟฉายตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับปืน sub-compact และปืน compact เพราะว่าเนื่องด้วยจากว่าการติดตั้งของเขาเนี่ยผมไม่ได้ติดตั้งเจ้าตัวนี้ลงไปในตัวในตัวปืนตัวนี้เนาะซึ่งอีเจ้าสองตัวนี้จะเป็นตัวล็อกคางคุณจะเห็นคางตัวนี้ที่มันยื่นยื่นแล้วมันมีตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยครับผมไอ้ร่องเนี้ยมันเป็นล็อกกับตัวนี้ไว้ซึ่งถ้าเกิดว่าผมจะติดตั้งให้มันตรงร่องตรงนี้มันจะกลายเป็นว่าผมจะไม่สามารถใช้งานปุ่มได้ก็เลยต้องทำการติดตั้งแบบ tactical เนาะแบบให้มันรวดเร็วสำหรับการใช้งานก็คือเป็นการติดตั้งชิดโครงใช้วิธีการล็อกให้แน่นเอาถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้โอเคแน่นดีเรามาดูวิธีการใช้งานเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแม็กก่อนเนาะอันนี้คือเราใส่ให้มันดูสวยงามไฟฉายไปทางข้างหน้าปุ่มเปิดของเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะทางด้านซ้ายมือเมื่อกดหนึ่งทีไฟก็จะเปิดเห็นไหมปึ๊บ อ่าในกล้องเห็นไหมครับเห็นนะครับผมอ่าอันนี้คือกดปุ่มหนึ่งครั้งเพื่อเปิดแล้วก็ถ้าจะไม่ใช้ก็คือกดหนึ่งครั้งเพื่อปิด อ่ากดหนึ่งครั้งเพื่อปิดไอ้เจ้าไฟฉายตัวเนี้ยมันมีฟังก์ชันที่ผมมองว่าเหมาะมากสำหรับการเล่น ซี คิว บี ในที่มืดเมื่อเราเปิดใช้งานยังไม่ต้องการที่จะแบบให้มันโจ๊ะตอนเนี้ยคุณจะเห็นปุ่มทางด้านขวามือมันจะเป็นปุ่มคล้ายๆ proximity switch สักตัวหนึ่งที่ที่มันสำหรับจับแสงอะเนาะหรือว่าเป็นจับสัมผัสถ้าเราเอาไปสัมผัสมันไฟก็จะดับ อ่าดับแล้วใช่ไหมอ่าเปิดก็ติดอ่า ถ้านิ้วไปแตะก็ดับอารมณ์ก็คือจะอย่างนี้ครับเราเข้ามุมมืด เรากิ๊บปืนกิ๊บกิ๊บปืนอย่างนี้ แต่ว่าไฟมันยังสว่างอยู่เราอย่างนี้ก่อนเป็นการ stop ไว้อ่าเห็นไหมอ่า stop ไว้ก่อนหรือว่าเราเจอแล้ว ปัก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  แล้วก็ไปต่อ พอจะใช้ก็เปิด แล้วก็เหนียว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 แล้วก็ปิดหรือบางทีบางจังหวะเราอยากจะนู่นนี่นั่นเราก็เปิดส่องได้เลยอ่าแล้วเราก็ปิดอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ผมมองว่าเด็ดมากดีมากแล้วฟังก์ชันของมันมันยังมีแบบไซเรนอ่ะเนาะหรือเขาเรียกว่าแบบแบบกระพริบแบบแฟลชทำให้คู่ต่อสู้เขาวิงวิงแต่ก็ไม่ไม่ควรทำในสนามเนาะเดี๋ยวตามจะบอดเพราะว่าในไฟฉายตัวนี้เขาเขาบอกว่าอะไรนะมีการ danger Eye Explosion อะเนาะมันจวนตัวที่ต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถเอามาใช้งานได้จริงๆถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์อะไรแบบนั้นอันนี้นี่พูดพูดในทำนองนั้นเนาะฟังก์ชันที่เป็นแฟลชปึ๊บแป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 ๊บทำอย่างไรให้คุณเปิดสวิตช์อะเนาะอันนี้อันนี้ในในกรณีที่ว่าเราเปิดแล้วหนึ่งครั้งปึ๊บเราจะเราจะใช้ฟังก์ชันที่เป็นแฟลชให้เรากดสองครั้งเดี๋ยวผมจะกดสองครั้งนะกึกกึก อ่าเป็นแฟลชแล้วเห็นเนาะนี่เห็นอยู่นะแล้วถามว่าการทำงานเหมือนกับอันนั้นเลยไหมเหมือนกันเลยถ้าเกิดเราเรายังไม่ใช้กลางคันอ่าเรากิบปืนไว้เรายังไม่ใช้กลางคันเราก็ปิด อ่านี่สังเกตนิ้วผมนี่นิ้วผม โดนปุ่มมันเป็นปุ่มเซ็นเซอร์เนาะอ่าแต่พอเราจะใช้งาน อ่าแป๊บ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 ปิดแป๊บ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 ปิด
โอ้โห สว่างมากนะ อ่า ปุ่มนี้ปุ่มนี้ถ้าแตะนิดเดียวปุ๊บ ดับ เปิด ดับ เปิด เราเร่งระดับไฟหน่อย อ่า เนี้ยมันสามารถแบบเร่งระดับไฟได้สามระดับนะครับ อันนี้คือจ้ามากนะฮะ อันนี้คืออ่อน อันนี้คือกลางๆ อ่า นี่คือโคตรจ้าเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกโหมดหนึ่งครับผม กดสองที มา โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู แตะ ปึ๊บ ดับ เปิดใช้งาน ปับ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  อื้อหือ แสบตากันได้เลยนะครับเนี่ย อย่างนี้
เอาละครับผมทั้งหมดนี้ไฟฉาย VAIDE เจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับผมทั้งนี้ก็ขอขอบคุณทาง War ox ด้วยนะครับผม ที่ได้ส่งเจ้าตัวไฟฉายรุ่น VAIDE มา ให้เราได้รีวิวแล้วก็ทดสอบกันนี่นะครับผม dot ตัวนี้สแวมเดียอ่า ก็ติดกับปืนก็โอเคสวยงามดีนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ที่ร้าน War ox นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมทางพวกเรา Challenger ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ